สวัสดีครับคุณครูที่เคารพ ผมกำธร โพธิ์ลำพงศ์ครับผู้อำนวยการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่สี่จังหวัดนครนายกสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับ หัวข้อต่อจากนี้ไปผมจะมาพูดถึงเรื่องการจัดตั้งสหกรณ์ครับบุคคลผู้สนใจในกิจการของสหกรณ์หรือวิธีการสหกรณ์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเห็นประโยชน์และคุณค่าของสหกรณ์ตามที่ผมได้เคยบรรยายไปแล้วนะครับว่าคุณค่าของสหกรณ์นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างคนควรจะต้องตระหนักถึงอะไรบ้างแล้วเมื่อเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบได้เสียในสหกรณ์แล้วจะต้องเห็นคุณค่าของสหกรณ์อย่างไรบ้าง เมื่อกลุ่มคนเหล่านั้นมองเห็นแล้วนะครับแล้วอยากจะจัดตั้งสหกรณ์อยากจะดำเนินธุรกิจแบบสหกรณ์เนี่ยควรจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับผมจะขออนุญาตใช้เวลานี้อธิบายขั้นตอนแบบง่ายๆสรุปสรุปให้ท่านทั้งหลายฟังในระยะเวลาสั้นๆนี้นะครับเพราะว่ากระบวนการจัดตั้งสหกรณ์นั้นจะในปัจจุบันนี้จะต้องมีความเข้มงวดมากขึ้นเพื่อที่เราจะต้องปกป้องระบบสหกรณ์ของเราให้มีเอกภาพและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปนะครับในกระบวนการการจัดตั้งสหกรณ์เนี่ยนะครับ กรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นผู้ที่มีหน้าที่นะครับที่จะให้การบริการและการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนบุคคลทั่วไปในการที่จะเข้ามาจัดตั้งนิติบุคคลสหกรณ์ครับผมขออนุญาตชี้แจงให้เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับว่าก่อนที่จะจัดตั้งสหกรณ์เนี่ยภาพรวมๆมันเป็นอย่างไรมันมีกระบวนงานอยู่ประมาณสามกระบวนงานนะครับกระบวนงานที่หนึ่งก็คือกระบวนงานที่ไม่เป็นทางการกระบวนงานนี้หมายความว่าผู้ที่สนใจเนี่ยนะครับจะต้องมีการพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการนะครับมาถกมาเถียงมาสนใจมาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันเกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์หรือว่าธุรกิจสหกรณ์ว่าถ้าทำแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร หรือว่าเมื่อเอ่อไม่มีความเข้าใจควรจะไปพูดคุยหรือหารือกับใครอย่างไม่เป็นทางการนะครับอาจจะมีข้าราชการจากกรมส่งเสริมสหกรณ์เข้าไปเป็นผู้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนนั้นด้วยก็ได้ ในกระบวนงานที่สองเป็นกระบวนงานที่จะพูดถึงเรื่องของการประชุม และกระบวนงานที่สองนี่เป็นกระบวนงานที่เป็นทางการแล้วนะครับเป็นกระบวนงานที่สำคัญที่จะต้องสร้างหลักฐานนะครับต้องมีหลักฐานประกอบชัดเจนนะครับมีการจดบันทึกรายงานการประชุมมีการลงลายมือชื่อมีประเด็นของการประชุมนะครับเพื่อเป็นหลักฐานประกอบในการจัดตั้งสหกรณ์ กระบวนงานที่สามกระบวนงานนี้เป็นกระบวนงานสุดท้ายของการจัดตั้งสหกรณ์นั้นก็คือการรวบรวมเอกสารทั้งหมดเสนอนายทะเบียนสหกรณ์เพื่อขอจดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์นะครับ ผมขออนุญาตลงไปในรายละเอียดทีละขั้นตอนนะครับเพื่อให้เราเห็นว่า ในสามกระบวนงานนั้นเรียงร้อยกันมาเป็นระบบอย่างไร ในในประเด็นที่หนึ่งครับ สิ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึงก็คือ คณะบุคคลที่จะขอจัดตั้งสหกรณ์ต้องคำนึงถึงคุณสมบัติของตัวเองก่อนนะครับคุณสมบัติที่สำคัญคืออะไรครับ หนึ่งต้องเป็นบุคคลธรรมดานะครับเป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่เป็นนิติบุคคลบุคคลธรรมดาแบบเราๆท่านๆอย่างนี้นะครับนิติบุคคลก็คือบุคคลที่สมมุติขึ้นตามกฎหมายบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับที่จะมาเข้าชื่อขอจดทะเบียนตั้งเป็นสหกรณ์ตามกฎหมายสหกรณ์ได้นะครับต่อมาครับต้องมีสัญชาติไทย และต้องบรรลุนิติภาวะคือมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์แล้วนี่คือพื้นฐานของการคำนึงถึงในประเด็นแรก ประเด็นที่สองครับ ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์แนะนำว่ากลุ่มคนที่จะมารวมตัวกันเพื่อขอจดทะเบียนจัดตั้งเป็นสหกรณ์เนี่ยขอให้มีอย่างน้อยๆประมาณสักสามสิบคนขึ้นไปนะครับแม้ว่ากฎหมายจะกำหนดว่าอย่างน้อยสิบคนขึ้นไปก็ตามนะครับแต่กรมส่งเสริมสหกรณ์มีประสบการณ์ครับในการจัดตั้งสหกรณ์ให้นะครับในจำนวนคนสิบคนเนี่ยไม่มีไม่มีกำลังพอนะครับในเรื่องของการที่จะรวมตัวกันนะครับถ้ามีกำลังพอนั้นหมายความว่าสิบคนนั้นจะต้องมีฐานะทางการเงินดีมาก ดีมากจนถึงขนาดที่เรียกว่าใช้เงินเป็นตัวตั้งในการทำธุรกิจแล้วก็อาจจะผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวไปได้นะครับในการจัดตั้งสหกรณ์โดยใช้เงินนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในระดับระยะแรกเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าถ้าจะจัดตั้งสหกรณ์เนี่ยควรจะรวบรวมคนให้ได้อย่างน้อยสามสิบคนนะครับแต่ในความเห็นของผมแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะแนะนำว่าห้าสิบคนขึ้นไปได้ยิ่งดีครับในการก่อตั้งครั้งแรกเพื่อก่อให้เกิดพลังในการร่วมมือกันก่อให้เกิดแนวร่วมทางความคิดและอุดมการณ์เดียวกันนะครับที่จะขับเคลื่อนสหกรณ์ต่อไปถ้าหากว่าเห็นชอบและทำได้ประโยชน์ต่อไปนะครับประการต่อมาครับ ท่านทั้งหลายสมมุติว่าสามสิบคนก็แล้วกันนะครับสามสิบคนนี้อยากจะจัดตั้งสหกรณ์ทั้งสามสิบคนเนี่ยต้องทำความเข้าใจเรื่องสหกรณ์ให้ถ่องแท้ครับต้องทำความเข้าใจว่าหลักการอุดมการณ์สหกรณ์วิธีการสหกรณ์เนี่ยมันมีรายละเอียดอย่างไรแล้วรับได้หรือไม่ นะครับในเบื้องต้นก่อนฟังดูแล้วเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ต่อความคิดความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่า ถ้าฟังดูแล้วรู้สึกว่าดี เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของตนเองและครอบครัวและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมก็เดินกันเข้ามาครับมาสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับแล้วก็ร่วมกันก่อตั้งขึ้นมาได้นะครับ ประเด็นนี้เป็นประเด็นแรกๆพื้นฐานนะครับ ต่อมาครับ บุคคลสามสิบคนสมมุตินะครับมีสามสิบคน มาพบกันเรียบร้อยพูดคุยอย่างไม่เป็นไม่เป็นทางการเรียบร้อยนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนงานที่สองคือเริ่มประชุมแล้ว การเริ่มประชุมคราวนี้เนี่ยนะครับก็ต้องประชุม ผู้ซึ่งประสงค์ ฟังดีๆนะครับคำพูดมันอาจจะทับซ้อนกันจนก่อให้เกิดความไขว้เขวได้ คนสามสิบคนสนใจเรื่องสหกรณ์มาชุมนุมกันทำความเข้าใจเรื่องสหกรณ์ประสงค์อยากจัดตั้งสหกรณ์ การประชุมครั้งแรกเนี่ยเป็นการประชุมกลุ่มของคนกลุ่มนี้นะครับที่เรียกว่าประสงค์อยากจะจัดตั้งสหกรณ์ นะครับสมมุติว่ามีสามสิบคน สามสิบคนมาประชุมแรกเนี่ยต้องมีบันทึกแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ที่เข้ามาแนะนำส่งเสริมจะแนะนำท่านเองครับว่าจะต้องเขียนบันทึกรายงานการประชุมอย่างไรลงลายมือชื่ออย่างไรเพื่อเป็นหลักฐานเบื้องต้นนะครับ การมาประชุมคราวนี้เนี่ยนะครับเพื่อที่อันดับแรกสำคัญเลยนะครับกำหนดชื่อสหกรณ์ขึ้นมานะครับกำหนดชื่อสหกรณ์และพิจารณาคัดเลือกตัวแทนสักประมาณสิบคนหรือสิบคนขึ้นไปก็ได้ครับเพื่อให้กลุ่มสามสิบคนเนี่ยที่สมมุติไว้นะครับสามสิบคนให้เล็กลงเพื่อทำงานเป็นคณะผู้จัดตั้งสหกรณ์นะครับที่จะขับเคลื่อนให้รวดเร็วและคล่องตัวและมีประสิทธิภาพนะครับในจำนวนคนสิบถือซะว่าสมมติว่าสิบคนนะครับเป็นคณะผู้จัดตั้งก็เลือกมาจากสามสิบคนที่เราสมมุติขึ้นมาในจำนวนสิบคนเนี่ยก็อุปโลกเลยครับให้มีหัวหน้าทีมก็เรียกว่าเป็นประธานกันแล้วกันเพราะต่อไปในอนาคตเนี่ยจะต้องมีครับประธานคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์เราก็อุปโลกขึ้นมาซะก่อนเลยว่าเป็นประธานสักหนึ่งคนรองประธานสักหนึ่งคนเลขาและเหรัญญิกหากว่าจะต้องมีการเก็บเงินเก็บทองกันในการ จัดซื้ออุปกรณ์กระดงกระดาษมาเขียนมาอะไรกันนะครับดังนั้นหนึ่งกำหนดชื่อสองคัดเลือกผู้ที่จะเป็นผู้ก่อตั้งสหกรณ์การกำหนดชื่อเดี๋ยวจะลงรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับต่อมาครับเลือกประเภทของสหกรณ์การเลือกประเภทสหกรณ์นี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าท่านทั้งหลายจำนวนสามสิบคนมีความเข้าใจเรื่องสหกรณ์อยากจะตั้งสหกรณ์ขึ้นมา ท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีเจตนาวัตถุประสงค์อะไรเป็นหลัก ยกตัวอย่างนะครับให้เข้าใจง่ายๆสมมุติว่าสามสิบคนนั้นเป็นชาวนานะครับการจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นมาก็เป็นเรื่องของอาชีพของชาวนาหลีกไม่พ้นครับจะต้องตั้งสหกรณ์เป็นประเภทสหกรณ์การเกษตรแน่ๆเพราะว่าสหกรณ์ในประเทศไทยเนี่ยตามบัญญัติของกฎกระทรวงบัญญัติไว้ว่ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งคือการเกษตรประเภทที่สองคือนิคมประเภทที่สามคือสหกรณ์ประมงประเภทที่สี่ร้านค้าประเภทที่ห้าสหกรณ์บริการประเภทที่หกสหกรณ์ออมทรัพย์และประเภทที่เจ็ดสหกรณ์เครดิตยูเนียน ก็จะแยกแยะไปตามสาขาอาชีพถ้าคนสามสิบคนมีสาขาอาชีพใดมีวัตถุประสงค์ใดไปทางนั้นมากก็ตั้งสหกรณ์เป็นชื่อประเภทนั้นไปนะครับต่อมาครับต้องให้มีการสำรวจภาวะเศรษฐกิจการสำรวจภาวะเศรษฐกิจนี่เป็นเรื่องสำคัญ พื้นฐานเลยนะครับคนสามสิบคนมีชื่อมีที่อยู่นะครับมีอาชีพต้องดูนะครับว่าสิ่งที่ต้องการในอาชีพนั้นคืออะไรนะครับสิ่งที่จะพอเป็นไปได้ในการทำธุรกิจร่วมกันในอนาคตคืออะไรความต้องการของคนที่จะมาเป็นสมาชิกคืออะไรสำรวจสิ่งเหล่านี้ที่เป็นข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดเก็บข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้เอาไว้เป็นเรื่องสำคัญนะครับต้องทำอันนี้ไม่ทำไม่ได้นะครับเพื่อที่จะเอามากำหนดเป็นแผนงานดำเนินการในอนาคตนะครับของสหกรณ์ที่ท่านทั้งหลายกำลังจะตั้งขึ้นมาเป็นแผนงานว่าจะดำเนินธุรกิจอะไรยังไงต่อไปนะครับ ต่อไปครับก็จะต้องมีการจัดทำบัญชีรายชื่อของสมาชิกนะหรือผู้ที่จะเป็นสมาชิกนะครับซึ่งการจัดทำบัญชีรายชื่อเดี๋ยวจะมีบทหลังนะครับจะขออธิบายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ให้มีร่างข้อบังคับขึ้นมา ทีนี้ร่างข้อบังคับนี่ครับเรื่องยากนิดหนึ่งเพราะว่าร่างข้อบังคับที่ถูกเขียนขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่กำหนดวิถีชีวิตของนิติบุคคลนั้น นิติบุคคลเนี่ยเป็นบุคคลที่สมมุติขึ้นตามกฎหมายนะครับไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจนิติบุคคลจะต้องมีผู้แทนนะครับข้อบังคับนี่นะครับเป็นตัวที่กำหนดว่านิติบุคคลสหกรณ์นั้นมีรูปร่างหน้าตามีสิทธิหน้าที่กระทำการอะไรได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างถูกเขียนไว้ในข้อบังคับ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ยากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจะต้องเขียนขึ้นภายใต้กรอบของกฎหมายพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยท่านก็ไม่ต้องกังวลแต่ว่าถ้าท่านสนใจขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับท่านสามารถไปดาวน์โหลดเอาข้อความที่เป็นร่างข้อบังคับที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้แนะนำเอาไว้ทุกประเภทเรียบร้อยแล้วนะครับในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมสหกรณ์เข้าไปที่หมวดของสำนัก จัดตั้งสำนักนายทะเบียนและกฎหมายนะครับของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับเรื่องนี้สามารถแนะนำได้ครับไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับแต่จะอาจจะต้องให้ความละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับและที่สำคัญนะครับตั้งแต่เริ่มก่อตัวจัดตั้ง ผู้แทนที่จะเป็นผู้ก่อตั้งสหกรณ์แล้วเนี่ยนะครับนับเวลาไปเลยครับควรจะอยู่ในระยะเวลาประมาณสักเก้าสิบวัน ต้องดำเนินการจัดตั้งสหกรณ์ให้เรียบร้อยแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับอย่าไปกังวลสิ่งที่ควรจะกังวลก็คือว่าอยากตั้งสหกรณ์จริงหรือเปล่านะครับพิจารณากันแล้วเนี่ยทุกคนมีความเห็นมีอุดมการณ์เดียวกันมีความอยากที่จะดำเนินธุรกิจร่วมกันอยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันจริงหรือเปล่าระยะเวลาเพียงแค่กำหนดว่าเมื่อก่อตั้งขึ้นมาแล้วดำเนินการต่อเนื่องอย่าให้หยุดนะครับจะได้ให้เสร็จภายในเก้าสิบวันนะครับเป็นตัวเลขนะครับไม่มีผลทางกฎหมายอะไรที่ว่าเมื่อไม่เสร็จเก้าสิบวันแล้วจะถูกยกเลิกไม่ใช่นะครับแต่ว่าเน้นว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับการพูดจากันเพื่อก่อนที่จะจัดตั้งสหกรณ์เนี่ยจะต้องมีความมั่นใจครับว่าดำเนินธุรกิจแบบสหกรณ์แล้วเป็นการดำเนินธุรกิจที่อยู่ภายใต้อุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์นะครับ ต่อมาครับผมขออนุญาตพูดถึงการกำหนดชื่อของสหกรณ์ที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ใหม่ การตั้งชื่อสหกรณ์นะครับชื่อขึ้นต้นเนี่ยจะต้องบอกประเภทชื่อตัวต้นเลยนะครับเช่น ตั้งว่าสหกรณ์การเกษตร เราเราอยู่ในหมวดของผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับเราก็จะทำสหกรณ์ละแล้วเราจะใช้ประเภทละเราก็เลือกเอาประเภทการเกษตรเป็นประเภทหนึ่งในเจ็ดประเภท คำคำขึ้นต้นก็จะต้องใช้คำว่าสหกรณ์การเกษตรอะไรก็ว่าไปใช้ชื่อเช่นสหกรณ์การเกษตรเมืองนครนายกจำกัดนะครับลงท้ายก็ต้องมีคำว่าจำกัดนะครับประเด็นต่อมาครับจะต้องไม่ตั้งชื่อซ้ำกับสหกรณ์ที่มีอยู่แล้วในระบบเว้นไว้แต่ว่าสหกรณ์บางสหกรณ์นั้นยกเลิกชื่อนั้นไปแล้วนะครับสามารถนำกลับมาใช้ได้แต่ว่าอยากจะแนะนำว่าให้ตั้งชื่อขึ้นมาใหม่เลยดีกว่าเพราะอาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิดไปได้นะครับตั้งชื่อขึ้นมาใหม่แล้วการตั้งชื่อในระบบเนี่ยนะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เซตระบบเอาไว้ว่าไม่ควรที่จะมีชื่อตั้งแต่คำต้นถึงคำท้ายเกินเจ็ดสิบตัวอักษรนะครับระบบมันจะไม่รับเพราะนั้นต้องคิดสักนิดนะครับว่าจะใช้ชื่ออะไรให้ชื่อนั้นมีความหมายและสื่อความหมายมาที่สหกรณ์ของเรานะครับและอีกประการหนึ่งครับห้ามใช้คำว่าประเทศไทยในชื่อนั้นนะครับถ้าเป็นสหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นมาในระดับที่มีสมาชิกเป็นบุคคลธรรมดานะครับห้ามใช้ชื่อคำว่าประเทศไทยห้ามมีคำว่าประเทศไทยอยู่ในชื่อของสหกรณ์นั้นเว้นไว้แต่ว่าเขาไปจัดตั้งอีกระดับหนึ่งสูงขึ้นมาระดับประเทศเช่นชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยอย่างนี้ใช้ได้นะครับ ต่อไปครับสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการจัดทำแผนดำเนินการนะครับให้คำนึงถึงสี่แผนหลักๆนะครับแผนที่หนึ่งก็คือแผนโครงสร้างและอัตรากำลังอันนี้ก็ไม่ยากครับแผนโครงสร้างก็หมายถึงว่าท่านจะมีโครงสร้างของกรรมการอย่างไรมีประธานมีรองประธานกี่คนมีเลขามีเหรัญญิกและมีคณะกรรมการกี่คนประกอบประกอบไปด้วยทั้งหมดแล้วกี่คนนะครับมีโครงสร้างของพนักงานของสหกรณ์ ถ้าทำธุรกิจเดินธุรกิจไปแล้วเนี่ยธุรกิจจะมีอะไรบ้างมีแผนกอะไรบ้างนะครับหัวหน้าแผนกต่างๆเนี่ยหัวหน้าของฝ่ายจัดการเนี่ยควรจะเรียกชื่ออะไรเช่นผู้จัดการเป็นต้นนะครับ แล้วก็ทำแผนจัดหาเงินทุนมาดำเนินการ การจัดหาเงินทุนมาดำเนินการก็เป็นแผนสำคัญครับที่จะต้องรวบรวมและก็ทำเอาไว้ในเบื้องต้นของการจัดตั้งสหกรณ์เพื่อให้เห็นว่าเรามารวมตัวกันตั้งสหกรณ์แล้วเราจะหาทุนจากที่ไหนทุนก็มีอยู่สอง สองประการนะครับทุนภายในกับทุนภายนอกทุนภายในก็ระดมจากสมาชิกเองในรูปของเงินฝากก็ได้ในรูปของการถือถือหุ้นเพิ่มขึ้นทุกเดือนก็ได้แต่เราสามารถทำแผนได้ครับว่าจะถือหุ้นเพิ่มเดือนละเท่าไหร่นะครับคนละเท่าไหร่เป็นจำนวน กี่วันกี่เดือนนะครับต้องการเงินทุนมาดำเนินธุรกิจนั้นๆเท่าไหร่ ถ้าไม่พอกำลังไม่มีพอเนี่ยอาจจะทำเขียนแผนขอ กู้เงิน แหล่งเงินทุนจากภายนอกก็ได้นะครับแต่ก็ต้องบอกครับว่าแผนกู้เงินจากภายนอกกู้มาเท่าไหร่เอาไปทำอะไรมีผลตอบแทนมีต้นทุนเท่าไหร่ยังไงอันนี้มีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ให้คำแนะนำได้นะครับแผนนี้ต่อมาครับแผนกิจธุรกิจที่สหกรณ์ทำกับสมาชิก แผนนี้ก็เป็นแผนคร่าวๆนะครับสำคัญมากเหมือนกันแผนคร่าวๆที่บอกว่าเมื่อตั้งสหกรณ์ขึ้นมาแล้วสิ่งที่จะบริการสมาชิกอันดับแรกคืออะไร นะครับก็โยงมาจากแผนในการระดมทุนเมื่อสักครู่นี้เงินทุนจะเอามาทำอะไรนะฮะยกตัวอย่างสหกรณ์การเกษตรนะครับสหกรณ์การเกษตรอาจจะเริ่มต้นที่จัดหาเงินทุนให้สมาชิกเอาไปประกอบอาชีพก็ต้องใช้เงินแล้วนะครับอีกประการหนึ่งครับอาจจะรวมตัวกันขึ้นมาเพื่อที่จะให้สมาชิกทั้งหลายที่มีผลผลิตแล้วเนี่ยสามารถนำผลผลิตไปขายได้และก็สามารถจะต่อรองราคาได้ถ้าพวกเรารวมกันไปขายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแผนธุรกิจนี้ก็ถูกต้องถูกเขียนขึ้นมานะครับคร่าวๆครับไม่ต้องไม่ต้องเขียนโดยละเอียดนะครับเพราะเราเพิ่งจะรวมตัวกันจัดตั้งสหกรณ์ไม่ต้องกังวลนะครับแต่ขอให้เขียนแผนทั้งสี่แผนเนี่ยคร่าวๆเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ประจำสำนักงานสหกรณ์จังหวัดต่างๆนะครับก็จะเป็นผู้แนะนำให้ท่านได้นะครับแต่ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับแผนทั้งสี่แผนเนี่ยเป็นแผนที่ต้องไม่เลิศเลอเกินไปนะครับเป็นแผนที่ต้องสามารถปฏิบัติได้ในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสาม ปีนะครับขอให้เห็นผลในการปฏิบัติ ต่อไปครับ เมื่อสักครู่ผมได้พูดถึงแบบบัญชีรายชื่อผู้ซึ่งจะเป็นสมาชิกแบบนี้แหละครับเป็นแบบสำคัญอีกแบบหนึ่งที่ที่ท่านสามารถออกแบบเองก็ได้หรือจะใช้แบบที่ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์แนะนำไว้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็จะประกอบด้วยข้อมูลฐานง่ายๆครับ สมาชิกคนนั้น ชื่ออะไรนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวทะเบียนบ้านบ้านเลขที่นะครับอาชีพอาชีพหลัก เนื้อที่ทำมาหากินนะครับแล้วก็จำนวนถือหุ้นครั้งแรกหุ้นแรกเข้าอะไรนะครับตลอดจนสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับลงลายมือชื่อไว้ ลงลายมือชื่อไว้นะครับและถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขียนใบสมัครครับทำแบบฟอร์มขึ้นมาเป็นใบสมัคร แบบฟอร์มใบสมัครนี่ก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์มีบริการตัวอย่างให้นะครับถ้าจะใช้แบบนั้นไปเลยก็ได้เอาไปประยุกต์ใช้นะครับเขียนใบสมัครกำกับมีลายเซ็นให้เรียบร้อยมีลายเซ็นในทะเบียนสมาชิกให้เรียบร้อยจัดเย็บเข้าเล่มให้เรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญว่าคนที่มารวมตัวกันก่อตั้งสหกรณ์นั้นมาด้วยตนเองมาด้วยใจสมัครและเซ็นชื่อด้วยตนเองนะครับมีวิธีคิดแบบเดียวกันรวมตัวกันมาแล้วนะครับ เห็นนะครับ ร่างข้อบังคับผมได้พูดไปแล้วนะครับร่างข้อบังคับเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องจัดทำขึ้นมาองค์ประกอบของข้อบังคับมีอยู่ด้วยกันหลายส่วนในจำนวนหลายหลายส่วนนั้นเนี่ยนะครับจะต้องบรรจุลงไปในข้อบังคับ ท่านสามารถขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพื่อดูตัวอย่างดูแบบได้ยกไปใช้ได้เลยเป็นข้อบังคับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับท่านเอาไปประยุกต์ใช้ไปต่อเติมไปตัดแต่งหรือว่าเพิ่มลดอะไรก็ได้ได้ทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยเป็นฉันทานุมัติในกลุ่มในสหกรณ์ของท่านเรียบร้อยก่อนก่อตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ของเราตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ ร่างข้อบังคับอันนี้มันไม่ถูก ไม่ถูกพิจารณาว่าไปขัดแย้งกับกฎหมายนะครับ พอเราได้หลักฐานทั้งหมดแล้วนะครับหลักฐานทั้งหมดที่เราได้มาแล้วเนี่ยการประชุมที่สำคัญที่คณะผู้จัดตั้งสหกรณ์ที่ถูกเลือกตั้งขึ้นมาประมาณสิบคนเนี่ยนะครับมีประธานรองประธานเลขาเหรัญญิกที่เป็นคณะ ผู้ดำเนินการเป็นผู้จัดการธุระต่างๆเพื่อให้มีการจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นเนี่ยต้องเรียกประชุม จำได้ไหมครับที่ผมพูดมาสักครู่นี้ว่า กลุ่มคนสามสิบคนมาคุยกันสนใจเรื่องสหกรณ์อยากจัดตั้งสหกรณ์เรียกตัวเองว่าประสงค์อยากจะจัดตั้งสหกรณ์พอมาถึงเวลานี้แล้วเนี่ยนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยสมมุติว่าเหลือยี่สิบแปดคน อีกสองคนหายไปเพราะอะไรเพราะตอนนั้นประสงค์พอฟังเรื่องฟังราวเสร็จเรียบร้อยไม่ศรัทธาในระบบไม่สนใจในอุดมการณ์หลักการหายไปสองคนที่ประสงค์แรกนี่ก็หายไปสองคนที่เหลือยี่สิบแปดคนแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนยี่สิบแปดคนนั้นคือคนที่อยากจะเป็นสมาชิกสหกรณ์แล้วจะเป็นแล้วนะครับไม่ประสงค์แล้วจะเป็นแล้วดังนั้นผู้ก่อตั้งสิบคนรวมกับอีกยี่สิบรวมกับอีกสิบแปดคนนะครับสิบคนสิบแปดคนเป็นยี่สิบแปดคนเนี่ยก็มาประชุมกันอีกทีหนึ่งเอาข้อบังคับมาดูเอาใบสมัครมาดูนะครับมาทบทวนกันตั้งแต่ต้นใหม่หมดหลักฐานทั้งหลายที่ต้องประกอบในการยื่นจดทะเบียนเอามาดูโดยเฉพาะเรื่องข้อบังคับต้องทำความเข้าใจกันนะครับว่าสหกรณ์ของเราถ้าจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ตกลงเป็นที่รับทราบเรียบร้อยทุกคนไม่มีใครถอนตัวแล้วทำยังไงครับลงมติยื่นเรื่องนี้เข้าไปจดทะเบียนจัดตั้งโดยที่คณะผู้จัดตั้งเนี่ยรวบรวมเอกสารทั้งหลายยื่นขอจดทะเบียนต่อนายทะเบียนสหกรณ์นะครับถ้าท่านอยู่ในต่างจังหวัดไม่ว่าจังหวัดใดก็ตามนะครับท่านสามารถจะยื่นขอจดทะเบียนสหกรณ์ได้ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับที่ทางนายทะเบียนสหกรณ์ได้มอบอำนาจให้กับรองนายทะเบียนสหกรณ์ประจำจังหวัดต่างๆสามารถจดทะเบียนให้กับท่านได้รวดเร็วมากครับเพียงแต่ว่า ต้อง ดูความถูกต้องของเอกสารทั้งหมดหลักฐานทั้งหมดนะครับว่า มีความถูกต้องตามที่บัญญัติไว้หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการจัดตั้งสหกรณ์ในปัจจุบันนี้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เน้นมากครับว่าจัดตั้งขึ้นบนความต้องการของ ประชาชนหรือคนที่ต้องการจะใช้ระบบวิธีการสหกรณ์จริงๆนะครับไม่ใช่ผู้ที่จะมาใช้วิธีการ สหกรณ์แสวงหาประโยชน์เข้า ตนเองหรือว่ากลุ่มคนของกลุ่มตนเองโดยเอาสหกรณ์มาบังหน้าดังนั้นถ้าท่านคิดว่าท่านศรัทธาในระบบเห็นคุณค่าของสหกรณ์จริงแล้วเนี่ยนะครับผ่านกระบวนงานต่างๆที่ผมได้กล่าวมาแล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะจดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์ได้นะครับ ท่านได้เข้าชื่อแจ้งชื่อจองชื่อเรียบร้อยตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดจะดำเนินการให้จนสุดท้ายรวบรวมเอกสารส่งเรื่องถึงนายทะเบียนสหกรณ์ขอจดทะเบียนสหกรณ์เรียบร้อยปั๊บ รอครับรออีกนิดหนึ่งเมื่อตรวจหลักฐานผ่านทั้งหมดแล้วนายทะเบียนสหกรณ์ผ่านเรื่องนี้ให้เรียบร้อยนะครับก็จะจดทะเบียนให้ออกเป็นใบสำคัญจดทะเบียนลงนามรองนายทะเบียนสหกรณ์ที่รับมอบอำนาจ หลังจากที่ได้รับเอกสารฉบับนี้เท่ากับท่านได้เป็นนิติบุคคลสมบูรณ์แบบแล้ว แต่ยังไม่จบเท่านั้นนะครับหลังจากที่จดทะเบียนได้ใบสำคัญจดทะเบียนไปแล้วนับจากวันนั้นภายในเก้าสิบวันครับท่านต้องจัดประชุมใหญ่สามัญครั้งแรกให้ได้ภายในเก้าสิบวันการประชุมใหญ่สามัญครั้งแรกหมายความว่ากิจการการทั้งปวงที่ท่านตั้งแต่ก่อตัวก่อตั้งมาแล้วก็อุปโลกแต่งตั้งประธานเลขารองประธานเหรัญญิกมาเนี่ยจะต้องถูกส่งถ่ายให้กับคณะกรรมการดำเนินการชุดแรก นะครับเพื่อดำเนินการต่ออย่างมีนัยยะทางกฎหมายการดำเนินธุรกิจแบบนิติบุคคลสหกรณ์นะครับเป็นการประชุมใหญ่สามัญครั้งแรกภายในเก้าสิบวันนับแต่จดทะเบียน ตั้งแต่วันนั้นแหละครับถือว่าสหกรณ์ของท่านเป็นสหกรณ์ที่ถูกต้องดำเนินธุรกิจได้ตามหลักการอุดมการณ์และวิธีการของสหกรณ์ตามกฎหมายครับ ผมขออนุญาตแนะนำขั้นตอนง่ายๆของท่านเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าสิ่งที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมประการใดก็ตามนะครับขอเชิญท่านทั้งหลายติดต่อได้ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดทุกสำนักงานทั่วประเทศสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์เขตพื้นที่หนึ่งพื้นที่สองของกรุงเทพมหานครได้ทั้งสิ้นรวมทั้งกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับที่ตั้งอยู่ที่เทเวศกรุงเทพมหานคร ผมขออนุญาตจบคำบรรยายแต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ